ต่อไปนี้กูจะปิดค่ายแล้วเข้าใจไหม
พ่อก็ปั้นนักมวยใหม่ขึ้นมาดิ
ไอ้ยัยสองคงไงปากมึงแหว่งเพราะอะไร
โดนต่อย
ฟันเหยินเพราะอะไร
โดนตีนี่
พิการทั้งคู่มึงจะต่อยใครได้
พอแล้วมึงเลิกซ้อมเลิกเล่นดนตรีสักทีแล้วมึงมาต่อยมวยช่วยพ่อมึง
ไม่ชอบต่อยมวยผมไม่ได้อยากเป็นนักมวยไง
มึงก็ไม่เป็นไอ้นี่ก็เป็นไม่ได้แล้วใครจะเป็นละวะ
หอมเองครับ ไอ้สงกรานต์ กูจะให้โอกาสมึงนับหนึ่งถึงเช้า ไอ้คนที่อยากให้ต่อยมวยก็ไม่ต่อยแต่คนที่ไม่อยากให้ต่อยเสี้ยนเหลือเกิน
ใครกูนะใครก็ได้กูชี้หน้าทุกตัวเลย
ลุงพูดเองใช่ไหมเนี่ย ว่าลุงเจ้านักมวยของค่ายลุงอ่ะมาท้าต่อยกับค่ายผมอ่ะ
สงกรานต์สวัสดีครับ
พระอะไรหาไม่เจอ
พระหาย
พระแอบ พระอะไรย่างกุ้ง
พระหิว
พระมา
พระอะไรคนมุง
พระเลขเด็ด
พระตกท่อลูก
สงกรานต์มาแล้วเด็กแว้นเด็กแนวต้องหลบไปหลบไป สงกรานต์ปีนี้จะโชว์ของดีให้พ่อแม่ภูมิใจ
เข้าบ้านไม่ได้เนี่ยว่าจะมาขอเข้าประตูเจซะหน่อย
อะไร
กุญแจไง
นี่ไง
มีแต่หัวใจเนี่ย
เอาไปดิ
แน่ให้หัวใจด้วย เอาเปล่าเงากูเปล่า
สงกรานต์ลูกพ่อคุณตำรวจครับจับลูกผมทำไมลูกผมเป็นคนดี
กีตาร์มีหกสายสายหนึ่งไปไหน
ถนนตกท่าเตียน
และสายสอง
สำโรงมาคลองตลาด
ตลกทั้งคู่เดี๋ยวโบกแม่งเลย
สงกรานต์มาแล้วเด็กแว้นเด็กแนวต้องหลบไปหลบไป
คนรอเล่นสงกรานต์เต็มเลยอ่ะเราไปทางนี้ดีกว่า
เขาไม่กล้าสาดเราเดี๋ยวถ้าใครสาดนะกูเฮ้ยคำเดียวก็ไม่กล้าแล้ว
พ่อจะเฮ้ยไง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์ตามสบายเลยไปเลย
ผู้ชายว่าใครหน้าไหนจะจับแย็บทันที